สวัสดีครับผมบิ๊กนะครับจากเพจ ปังย่านี่มันเกมในตำนานชัดๆนะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำ ทำอะไรกัน <laughs> คือผมจะมาแนะนำการโฮหลุม สิบเอ็ด นะครับผมบูรกูลไม้ สองเจ็ดหกบวกหก ครับผมมันจะมีข้อบังคับอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็ไม่นิดหรอกเยอะเลยแหละ อ้าว ฝนตกซะงั้นฝนจะตกซะงั้น ลองดูนะผม ข้อบังคับในการโฮหลุมนี้คืออะไร ข้อบังคับคือเราจำเป็นต้อง เอ่อระยะหลุมต้องออกก็คือสามห้าหกเท่านั้นนะมันจะมีสามห้าหก สามหกสี่ไม่ใช่ตรงนี้ประมาณนี้แล้วก็มีอีกหลุมตรงตรงนี้ คือจำเป็นต้องเป็น หลุมนี้เท่านั้นนะครับ ที่จะโฮหลุมนี้ได้ ต้องเป็นระยะนี้เท่านั้นที่ถึงจะโฮหลุมนี้ได้โอเคไหมครับ แล้ว องศาเหมือนกันนะครับผมคือองศาลม อืมจะต้อง เริ่มจากศูนย์องศาตรงนี้ศูนย์องศาตรงนี้นะเห็นไหมอ่าศูนย์องศาตรงนี้นะครับ จนไปถึง สี่สิบองศา ตรงนี้ถึงจะโฮได้ระหว่างนี้นี่ระหว่างนี้คือโฮได้ทั้งหมด ซ้ายครับผมฝั่งลมมันต้องมาฝั่งซ้ายคือโฮได้ทั้งหมด ตั้งแต่ ศูนย์องศาลมต้านจนถึง สี่สิบองศาลมส่งนะครับผมถ้าเกิดยี่สิบสามองศาลมส่งก็ไม่ได้นะครับผมก็ฝั่งนี้คือไม่ได้หมดเลย ฝั่งนี้คือไม่ได้หมดเลยนะครับผมก็ เพื่อนๆก็ลองไปใช้ดูนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนแกะแกะได้เพิ่มก็มาแบ่งปันบ้างก็ดีนะครับผม <laughs> คืออ่ะนี้พอแล้วนะคือไม่มีอะไรแล้ว คือตอนนี้คืออะไร การวัดเอ่อการเล็งองศาคือการวัดองศาสิว่าเล็งตรงไหน คือใน Excel ผมเขียนไว้ชัดเจนนะคือ ระหว่างระหว่าง จุดนี้นะผมกากบาทตรงนี้แล้วก็กากบาทตรงนี้นะครับผมก็ วางให้สองเส้นสองเส้นนี้มันเท่ากันนะผม ก็ลองดูกัน ประมาณไหนเหรอ ประมาณนี้ครับผม คือจริงๆอ่ะ การโฮหลุมเนี้ยผมไม่ได้เป็นคนคิดขึ้นมาเองนะครับผมผมจะให้เครดิตของคุณ ยู เค นะผมผมไปลองไล่ๆดูนะ คือพี่เมธีอ่ะ เอ่อมาแจกนะครับเมื่อ ช่วงช่วงสองสามเดือนที่แล้วนะคือไม่แน่ใจนะผมแต่ ผมไปลองไล่ๆดูคือพี่เมธีเขาไปขอบคุณคุณ ยู เค ครับผมก็ ผมคิดผมคิดว่าคือลายนี้มาจากคุณ ยู เค แล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณคุณเมธีด้วยนะครับที่ โพสต์ลายนี้ขึ้นมาอีกทีนะครับให้เรามานั่งหาหรือมานั่งโฮหลุมนี้ได้อะไรประมาณนี้นะครับผม ผมอาจจะพูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ <laughs> ก็นั่นแหละครับคือเล็งองศาตรงไหนตรงนี้นะผมก็เดี๋ยวผมจะขอ สักเท่าไหร่ ร้อยสิบไหม ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะวัดองศานะผมก็ อันนี้ สี่สิบจุดสามหก นะครับผม สี่สิบจุดสามหก องศานะ คือ สี่สิบจุดสามหก ตรงไหน ลมต้านตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ผมเขียนไว้ เดี๋ยวผมอธิบาย Excel หน่อยครับผมก็ อันนี้ผมเขียนไปชัดเจนเลยนะครับว่า บูรกูล โฮหลุม สิบเอ็ด สามห้าหก ใช่ไหมครับผม สามห้าหก คือระยะหลุมใช่ไหม เราพูดไปแล้วนะ ไม้ สองเจ็ดหก บวกหก คอบบ้า สองเกตนะครับผม คือ สองเกตเท่านั้นนะ แล้วก็กด spin หน้า แต่ไม่ต้องตี spin ตอนเรา คือเขาเรียกยังไงกด spin หน้าแต่ไม่ต้องกด spin อ่ะ อ่า ก็คือทั้งหมดนี้ที่มันเขียนว่า spin นี้เนี้ยคือ spin หน้าทั้งหมดนะครับผม spin หน้าทั้งหมด โอเคไหมเอ่ย แล้วคือตรงวางเนี่ยก็คือกดเมาส์เลื่อนมาดูมันก็จะขึ้นรูปมา ผม save รูปไว้นะครับผมว่าตรงไหนตรงไหนวางตรงไหนบ้างนะองศาไหนนะครับ ผมก็ไปดูกัน โปรแกรมที่ช่วยเหลือคืออะไร อี โอ พี ครับตัวฟรีครับผม กดที่นี่เพื่อไปเข้าไปโหลดได้นะครับผม คือผมไม่ไม่ไม่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับโปรแกรมนี้นะครับผมก็มันเป็นโปรแกรมกดช่วย spin นั่นเอง โอเค คือเมื่อกี้ถึงไหนแล้ววะ ลมต้านใช่ไหม สี่สิบ องศาตรงนี้นะผมก็ สี่สิบถึงห้าสิบ องศา สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศาก็ตรงนี้นะครับผมก็วางไว้ตรงไอ้ตะปูเนี่ยน็อตหรือตะปูเนี่ย ข้างล่างน่าเป็นข้างล่างนะผม นี่ตรงนี้ผมดูดีๆนะผมก็บางทีมันอาจจะมีตะปูซ้ำกันตรงนี้เนี่ย อย่างอย่างเงี้ยกับอย่างเงี้ย อาจจะอาจจะแบบว่าคล้ายๆกันนะอาจจะสับสนนะ ก็คือคุณก็ดูจุดๆเอาเนี่ยตามจุดๆเนี่ยครับผม ก็ไม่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 ใช่เรื่องยากนะ ก็คือตรงไหนเมื่อกี้ข้างล่างนะผมก็อืมข้างๆข้างๆน็อตใหญ่ตรงนี้นะ ประมาณข้างๆน็อตใหญ่ตรงนี้นะผมก็ให้ไป spin เท่าไหร่ยี่สิบสาม spin หน้าใช่ไหม คือเราเอาเมาส์ไปจิ้มเนี่ย มันจะขึ้นเท่าไหร่ยี่สิบสองประมาณเนี้ยยี่สิบสามเห็นไหมครับผม โปรแกรมช่วยกดเห็นไหม spin กดคลิกไปหนึ่งทีปุ๊บ อ่ะ อันนี้คือ spin ยี่สิบสามละ กดเกียร์ขึ้นมา ตีเท่าไหร่เมื่อกี้สองเก้าเจ็ดนะผมสองเก้าเจ็ดผมจะซูมทำไมเนี่ยในเกจมันในเมื่อเกจมันใหญ่ขนาดนี้เห็นไหมเรากดแค่คอมบ้านะครับ แต่เรากด spin ไปใช่ไหมแต่เรากดแค่คอมบ้าครับผม ดูว่าจะลงไหมลงไหมเอ่ย ลงไหมอ่ะ ลงละ โอเค คือที่ผมทำมาเนี่ย ก็มันอาจจะไม่แม่นนะครับผม ไม่แม่นมากนะ คุณก็ไปหาหาเอาเองนะ คือสำหรับสมมติว่ามันเป็นลมสิบห้าอย่างเงี้ย องศาสิบห้าเนี่ย ถ้าเกิดคุณวัดได้สิบแปดองศาเนี่ย คุณก็ให้มาเอาดูที่ยี่สิบองศาละกัน แล้วก็ลองเลื่อนๆดู เลื่อนไปทางซ้ายทางขวาอะไร คุณก็ไปลองดูนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็หลุมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็โชคดีนะครับเพื่อนๆ ก็คุณที่เคยลบสี่สิบเอ็ดก็อาจจะเป็นลบสี่สิบสองก็ได้นะ มาสำหรับไม้สั้นของเรานะ ผมก็คือไม้สองเจ็ดหกนี่คือเป็นไม้ไม้หลักของผมเลยนะ ก็ผมชอบไม้นี้นะ คือมันกำลังดีครับผมก็ control สามสิบนะครับ <laughs> ก็นั่นแหละ สงสัยอะไรตรงไหนก็พิมพ์ถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับผมก็ฝากติดตามเพจด้วยนะครับผมกดแค่กดตรง Facebook เนี่ยครับหรือไม่ก็ YouTube ครับผมผมมีสอง Channel แต่คือ YouTube เนี่ยไม่ค่อยได้ทำอะไรมากนะคือจะลง ใครเข้ามากดอะไรตอนนี้ <coughs> อ่ะ คือ YouTube ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากก็ ส่วนมากจะลงแต่ Facebook นะครับ YouTube นี่จะเป็นพวก เอ่อลงคลิปที่สอนนะครับผมแนะนำต่างๆนะครับ ผมก็ เนี่ยครับผมวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมก็ไปลองดูกันนะเพื่อนๆ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับผม